แล้วขณะที่คิดว่าถ่ายไปเนี่ย จริงๆแล้วเราก็ไม่ใช่สายนี้ถูกไหมคอนเทนต์เราเออไม่ใช่แล้วทำไมถึงคิดจะถ่ายลงคิดยังไงอะตอนนั้น
ไม่ใช่เลยค่ะใช่ค่ะหนูไม่ใช่เลย ก็เพราะมันเหมือน เหมือนเลยเหมือนอย่างเดียวเลย
เออเรามั่นใจว่าเหมือนหัวงูเลย
ใช่ค่ะก็เลยถ่ายลง
เออก็เลยถ่ายลง
ให้ทุกคนดูว่าเหมือนเหมือนไหมเหมือนจริงไหม
แล้วเราคิดว่ามันจะดังไหมคลิปที่เราถ่ายลงไปหรือรูปที่เราถ่ายลงไป
หนูคิดว่ามันหนูคิดว่ามันไม่ดังนะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูอ่ะเป็นคนที่ไม่ใช่สายมูหนูหนูไม่คิดว่าสายมูจะเยอะขนาดนี้ด้วย
อ่า เออ
<laughs> เขาก็เลยแบบเข้ามาดู
เออก็ก็เออก็ก็แปลกนะอาจารย์จริงๆปกติแล้วถ้าไม่ใช่คอนเทนต์แนวนี้ถ่ายไม่ขึ้นนะ
ก็เลยดัง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
จริงๆถูกเราเราก็น่าจะรู้นะเพราะเราก็ทำคอนเทนต์มาก็จะรู้
ใช่หนูว่ามันไม่ธรรมดาถ้าธรรมดามันไม่ขึ้นขนาดนี้หรอกพี่
น่าเห็นไหมเออนั่นแหละนี่เหมือนกันเลยหลังจากที่เรามามาถ่าย แล้วก็มาเจอ
ค่ะ
ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงยังไงไหมมันมีเหตุการณ์อะไรที่แบบ อัศจรรย์ใจหรือว่ามันมีเหตุการณ์แปลกๆกับเราไหมที่เราได้รับอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็คือมันดีขึ้นทุกอย่าง ก็คือชีวิตดีขึ้นงานเข้ารัวมาก
อืม งานเยอะขึ้น
ใช่ค่ะงานรัว
ก็เหนื่อยสิถ้าอย่างนั้น
เหนื่อยค่ะแต่ว่าหนูก็ไม่ได้หักโหมเกินไปหนูก็รับพอดี
อืม อืม
พอดีเท่าที่ตัวเองไหว
อืมแล้ววันนี้เห็น
เท่าที่ได้
วันนี้เห็นว่าไปรับงานไปไปรับงานอะไรมานะ
เอ่อขึ้นไปทับเบิกวันวันก่อนเหรอคะ
ไม่ไม่ที่ที่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเออ
อ๋อวันนี้เหรอ ที่ผ่านมาอ๋อหนูก็จะมารับงานถ่ายคอนเทนต์อ่า
วันนี้
ไปหาอาหาร ตามธรรมชาติมาทำกับข้าวให้ทุกคนดูนี่แหละ